อส,ส,สวัสดีสัคคีแชนแนวเจอกับไปรุ่นอีกมัน,นี่ไปรุ่นสองพ่อลูกนี่มียังกินโอ้หม้อห่อนจุม่มป่าแล้วก็จุ่มสินมีแจวไงนี่โอ้แจวสุกี้แล้วก็ซีวบีพักนี่มีพักอ่ะโอ้ยมีห่อนหมักลินไหมเห็นไ,ได้เลย นี่พักอะไรอยังพักแยงอันนี้พักบงพักกระลำปีโอขัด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 ,ขด,ขดเอาลงมือเลยลูกสายอันนี้ป่าป่าอะป่าลงนำ้ำ มามา,มากินน้ำกันโอ้หารลดน้ำหนัก <c oughs> หน่อยเดียวหน่อยเดียวปลากับซีนหน่อยเดียวบม่าลายหรอกลองป่ามันกันจุม่มมอจุม่มอยู่นี่ยุ่งเลยนี่ มาเด้อกินน้ำกันกินน้ำกันเซบแซฟน้ำกันนี่ใช่ไข่บ้งลูกชายจะกินแต่ใครไปเอาหมากันนี่ลงก,ก่อนพักบัวหัวใหญ่เหมือนหมาก พักแั้ขึ้นอยากเลยบอกนะพักพักแยงเด็ดส่เลยหอมหอมมันหอมดีเลยโอ้ยกินได้ไข่บ่ลูกลูกซ้ายมากกินไข่เอาใส่ฟักหนึง่งฟักหนึ่งไปพอจุม่มนี่ไม่สุกจ้ะ Luộc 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 thổi luộc nhoi luôn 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 Bà nam xe công. Chú mày anh vẫn. Hoặc kim sức nó lục sáng. Hoặc hoặc kim súc có bé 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 Ui bé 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 ลวกป่าจะในมันสุกก่อนลกูกน่าไหมพ้าจงไหมจ้าอืมดูกดหยกอกจะหนีก็ได้อ่ะ,อะไฟคือห้อนหอนอลวกลกก็ได้น้องลกูลกน้อง <c oughs> นี่ không ừ, phải dàn hoàn những sai năm anh ấy bỏ men cứ bỏ ăn lục sai, lục sai gì còn, á là để lục, ลูกชายย่านแต่ย่านแต่เพชรย่านแต่ันห้อนเว้ยบนห้อเน,เนเอกะพักแต่ลมบนี่พักหลายๆเนาะไฟบไไนบนไดไฟบนห้อนบนได บม่เห็นตัวหมอจุมเนาะใส่ไข่ไปน,นิดนึงใช้บวงตักเลยยังขาข้อใช้บ,บวงลูกยังมะนางเป็น,นยหงไงแม่ขาข้อขาข้รใครดิบก็กิ งไจุ่มน้ำแกงอนึのの่ใส่บวงมันมันบวก่สุดไปนเลเนาะ้ามาบวงลูกกันตเสืองเมี่ยนะบวกนิ่งชอนอันถ้วหน่อยโอ้ย ลืมลืมถวยไปเอาถวยกินพักแน่นอะโด,ดนน้ำหนักต้องกินพักเลยโอ้เจ้นายกินมมีนี่ใส่น้ำแก้วไปยองเดียวมีน่ะพักหอมๆนี่เนี่ยแกวซุกี้ bà cây nhang hmm. này. Bở, lúc bà giờ này chùm bò lúc chì chùm bò luộc luộc bà lời cái này nè ใส่กับไข่โอ้ไรมอักนข้อ่สอส่อัน่มเ,เป็นดาดเพราะได้เปิดดาดลูกชายว่าดาดหมอดาดหมอดาดก็หมอ ห้อนน้ากันแล้วลูกซ้ายเข้าใจว่าเราจิกดักเราเคยด,าดนะ่าเราเลยจกด,าด่ามันไม่เห็นหมอด,าด่าพอไม่ได้เปิดตัวตัวดาาลูกพอเปิดตั้งแต่ตัวเนะพอวอดพอถวยหยองใ่แล้วมันมันลูกซ้ายจะตําไปหน่อยนึง จุม่มเอาไม่ทูลูกเลยสิขโอยโอ้โหลืมจุ่มปลาให้ลูกทรายเอ้ามาอฉพาะจุ่มใหม่ลืมจุ่มปลายลูกทรายเดเด้กิมก็เดียว,ยว,ว,ยวบว้วนน้ำลูกเนกาะไม่ได้เลยสวนน้ำมึง โอ้นัวเดียนาำเนี่ย่ไก่กิน่นไข่ดิฮักเอาใส่เบ็ดยุคห่างเงินปลาหนอไม่มียุงเนี่ยนั่งไม่ลูกลูกบดีอยู่กองเนี่ย

ปลาไฟลูกลูกซ้กายเหมาอ,อมเนเ่ยนี่ย,น,ย,ยนั่งไหมับนนั่งยืดเนาวะโอ้มันตำหลายวะ ข้าดนาั่งข้าดนั่งก็ด่ะแล้วก็นี้ดีกว่าวัดซะบีนะ่ะดูดมือไปนำ้ำถ้วยมือ,อมจุม ลงเลยลงไปเลยเอาอีิห่อหนึงพ่อจิตลุกพักลงน้ำอีกเนี่ยโอ้ยมอยน้อยพากหางหลายอืมนร่ลย ข้าวมาดิใช่ะหึจุณแบแซบแซบหลายส่นน้ามีหน่อไม่จังลูกสายหมดบ่ยุงบ่ <c oughs> อยู่ป่านน้ำไม่ข้งหลังมีป่าน,น้ำไม่มียุงหน่นึง,นง,นง ใส่ตัวนี้เลยบ่ตัะไรกระไรน้ำต้มน้ำต้มเอาไว้น้ำแกงเออใส่นี่งได้อ่ะลูกเบี่ยวอันนี้อีก,กนหนึ่งดิหวงพอลังเมี่ยเนี้ยจุ่มยังจะลืมมาไ้เนี่ย เต็มๆแล้วเน่อยโอ้โหดีอยู่เลโอ้ยวัดสบี บันซีบีกระดังเอาบัวพักลูกบุก,กินพักเนาะว้ายลูกสายโอ้ยจองกะมีเนาะจองกะมีตักง,ง่ายๆนี่่อยเด้อมันห่อนเด้อเนี่ยใครมาทิ้งอะอรเอาผู้ตส่น,นี่ลูกเอาอก้อนแก้วเนี่ย อิ่บปทัน,นละวห่อนแห้งพูดห่อนห่อนห่อนไหนเอาจิมมีไปบนนี้นี่โอ,โอ้ห่อห่อนห่อนห่อนเสียงน้ำตกนางส,าสาัตวนั่นน้ำตกข้างหลังเนาะคอยไฟลงบนนี้ลงไปเลยเนาะนี่ มีนี่ออกบนเลยมีสเปอือกออกโอ้ยมีออกว่างอีกก่อนก็นได้ ลูกชายยืนกินเป็นตำน่ำหลายโตสูงโัดอันนี้โตสูงแร่ยังมาหย่องอันนี้สูงเมืกอกลยสูงเอาซุกซุกบ่ <ๆ S 2> หรือเอาลูกลกได้ห่ะมาไปลูกชายอพอกินพักได้ Thôi tôi gọi ghim phát chia มอ,มอมลืมไม้ก็ได้หมือนเดิมยามัน bớt xòm chán Những hát, áo bò hát, Ở mắt. Ok, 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 gìn sâm này là, phần láng cả gìn măng mai, phần trao cả gìn cà phê, khăn nhìu nhìu cả gìn măng đây, ôi hoa lại quá

อขอบใจทุกท่านที่ติดตามส่องสมคิเซนแวลนะ